คนรวยเนี่ยไม่ได้หาเงินเก่ง แต่เขาคิดเรื่องเงินแบบที่คนธรรมดาไม่เคยคิด
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง
ทำไมบางคนเนี่ยหาเงินเก่ง แต่ไม่มีวันรวย แล้วบางคนเนี่ยหาเงินแบบธรรมดาธรรมดา แต่กลับมีอิสรภาพเร็วกว่า ทุกวันนี้เราโดนสอนให้ทำงานแลกเงิน แต่คนรวยเนี่ยเขาคิดแบบใช้เงินให้ทำงานแทนเรา แล้วแนวคิดแบบนี้คืออะไร ใช้ได้จริงไหม หนึ่งนะครับ คนรวยคิดแบบระบบ คนทั่วไปคิดแบบรายเดือน ในหนังสือชื่อดังนะที่ชื่อว่า Rich Dad Poor Dad ของโรเบิร์ต คิโยซากิ ได้กล่าวไว้ว่าคนธรรมดาเนี่ยสิ้นเดือนเงินเข้าก็สบายใจ คนรวยเงินเข้าเท่ากับยังไม่ถือว่าเป็นทรัพย์สิน ถ้ามันไม่สร้างเงินต่อ อุปมาอุปไมยก็คือรายได้รายเดือนก็เหมือนลมหายใจที่ต้องพึ่งอากาศตลอดเวลา ถ้าวันหนึ่งลมไม่มา ก็มีค่าเท่ากับหยุดหายใจ มีคนสองคนนะฮะทำงานบริษัทเดียวกัน คนหนึ่งเอาเงินไปซื้อ iPhone รุ่นใหม่ อีกคนเอาไปซื้อกองทุนรวมเงียบๆ สิบ ปีต่อมาคนแรกมีมือถือ สิบ เครื่อง คนที่สองมีอิสรภาพทางการเงิน สอง นะครับ คนรวยไม่ใช้เงินแต่เลี้ยงเงินให้โต ในหนังสือที่มีชื่อว่า The Psychology of Money หรือว่าจิตวิทยาการเงินนะของ Morgan Housel ความเข้าใจผิดเนี่ยคือเราคิดว่าเงินมีไว้ใช้ แต่ในความเป็นจริงเงินคือต้นไม้ที่ต้องรดน้ำ มันไม่ใช่ผลไม้ที่กินหมดแล้วจบ อุปมาอุปไมยนะฮะ เหมือนคนที่ได้เมล็ดพันธุ์ดี แต่รีบปอกเปลือกกินทั้งเมล็ดเลย มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะ เป็นเรื่องราวของเจ้าของร้านเบเกอรี่ เก็บเงินรายได้วันละ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่รวยเร็ว แต่ว่ารวยแน่นะฮะ เพราะว่าผ่านไป ห้า ปีเนี่ยเขามีเงินเปิดโรงเรียนสอนเบเกอรี่ฟรีให้กับเด็กยากจน สาม นะครับ คนรวยเนี่ยวางแผนการเงินด้วยเป้าหมายชีวิต ไม่ใช่เพราะว่าความอยาก ในหนังสือ Your Money or Your Life นะ ซึ่งผู้เขียนก็คือ วิกกี้ โรบิน ได้กล่าวไว้ว่าความอยากเนี่ยเท่ากับเงินออก เป้าหมายชีวิตเท่ากับเงินเข้าบวกกับความสงบของจิตใจนะฮะ อุปมาอุปไมยก็คือเงินคือพวงมาลัยรถ ถ้าไม่มีทิศที่ชัด รถก็ไม่รู้จะไปไหน มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะ ผู้หญิงคนหนึ่งเคยซื้อของออนไลน์ทุกคืนนะ ทุกคืนนี้ต้อง F ของตลอด เพราะอะไร เพราะว่าเครียดนะ แต่หลังจากที่เธอตั้งเป้าหมายว่าจะเกษียณเร็ว เธอก็เปลี่ยนนิสัย ปัจจุบันเนี่ยเธอเป็นอิสระจากงานประจำตอนที่อายุ สามสิบเก้า ก็เพราะว่ามีเป้าหมายทางการเงินนั่นเอง part ที่สี่นะฮะ คนที่ดูใช้จ่ายเยอะอาจไม่ได้รวยจริง คนทั่วไปเนี่ยตัดสินคนจากรถหรู นะกระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่า accessory ที่อยู่เต็มตัวไปหมด แต่คนรวยเงียบเนี่ยลงทุนเงียบๆแบบไม่มีใครรู้ อุปมาอุปไมยนะครับ เป็ดที่ดูนิ่งบนผิวน้ำแต่ใต้น้ำเนี่ยมันตีน้ำสุดชีวิตนะมาดูเรื่องจริงเลยอันนี้นะแซมอัตแมนนะฮะซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ OpenAI นะหรือว่า ChatGPT ที่เรารู้จักดี เขาใส่รองเท้าธรรมดานะเสื้อธรรมดา แต่เขามีมูลค่าสุทธิหรือว่า net worth เนี่ยหลายพันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว เรื่องที่ห้านะฮะคือเริ่มต้นง่ายๆ ด้วย สาม คำถามก่อนใช้เงิน คำถามคำถามแรกก็คือ สิ่งนี้ช่วยให้ฉันรวยขึ้นหรือว่าแค่ดูรวย สองนะฮะถ้าฉันใช้เงินก้อนนี้อีก สิบ ปี จะเสียดายไหม สาม สิ่งนี้ช่วยให้ชีวิตง่ายจริงไหม อุปมาอุปไมยเนี่ยก่อนลูดบัตรปืดปืดเนี่ยให้จินตนาการว่าต้องอธิบายต่อตัวเราในอีก สิบ ปีข้างหน้ายังไงนะถ้าเกิดเรามีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับ คนรวยเนี่ยไม่ได้โชคดีนะฮะแต่พวกเขาเลือกคิดเรื่องเงินแบบที่คนทั่วไปมองข้ามทุกวัน แล้วคุณล่ะครับพร้อมจะเปลี่ยนวิธีคิดหรือยังก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง